ปู่เว้านิทานธรรมสู่ฟังแหน่นะ นิทานภาษาอีสานบ้านเฮา
อย่าเต้นสามออก อย่าออกสามวา อย่าถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า มันสิถืกหน้าเจ้าของ
ผญาบ่
ผญา ให้ลุกก่อนกา หากินตอมไก่ ให้ลุกแต่เช้านึ่งข้าวใส่บาตร หยาดน้ำหยาดพก ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมื้อใหม่ของเฮาละเด้ มื้ออื่นจักสิเป็นมื้อของผู้ใด บ่มีไผฮู้ อย่าอยู่ในความประมาท ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา
ปู่ย่างมาจักปีแล้วเนาะ
ย่างมา 5 ปีแล้วเด้ ปีนี้ปีที่ 5
ย่างซุปีเลยบ่ออกพรรษา
ย่างซุปี ย่างซุปี ออกพรรษา บางครั้งก็ได้เดือนกว่า มาปีนี้ย่างเลยสิเข้า สิย่าง 3 เดือนในปีนี้ มีผู้เฝ้าให้ การความเพียร มาก็เจอสภาพฝนแล้ว โยมเอ้ย สู้กับฝนที่ใดเย็นนี่ บ่มีไผชนะไผดอก ธรรมชาติคือธรรมชาติ อยู่ไป อยู่ไปบ่ได้เด้ เคลื่อนไหวก็บ่ได้ ต้องนั่งอยู่ซื่อๆ แบบคือพระอริยเจ้านี่ จริงๆ บ่ได้ เพราะว่าฝน
มาอยู่ศาลาเขาก็บ่ให้อยู่ซ้ำเนาะ
บ่ต้องไปอยู่ดอก อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นเขา พระศาสดากล่าวไว้ คันเบียดเบียนผู้อื่นเขามันก็เป็นบาป แม้แต่เฮาคิดก็เป็นบาป บาปอกุศล
หดอยู่คือหนูนี่ อยู่ใต้ต้นไม้ ฮังแตน แตนก็ตอดนำ
อยู่นำแตนนำนกนำหนูไป อยู่แบบ
คือบ่ไปอยู่วัดคือหมู่ ผู้ออกมาย่างให้มันลำบากอีหยัง
มันบ่ได้ คนเฮามันบ่ได้มาสิ่งที่ง่ายๆ ฝนตกมันมีมื้อเซาเด้ แต่มัจจุราชความตายนี่มันบ่เว้นเฮาเลยเด้ คันเฮาเผลอยามใดปั๊บโลด มัจจุราชเป็นของเขาทันที เฮาต้องมีสติ ปาณารสติ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า เจริญให้มาก กระทำให้มาก ต้องหลีกเว้นออกจากญาติจากโยมไปปฏิบัติ เดิน เป็นผู้อาพาธน้อย เป็นผู้มักน้อย สันโดษ เดียนบ้าง ที่บ้าง ก็ไปปักหม่องละคืนสามคืน มาว่ามาบ่วิน ได้นัดเพิ่นปีกายนี่ เดือนหนึ่งนะ ก็เลยอยู่ได้อย่างส่ำใดก็เอาส่ำนั้นละ ตามกำลังของเฮา อยากบุญนั้น อยากอยู่โดนอยู่นั่นแหละ คันมันบ่เกิดปัญหา คันมันเกิดปัญหาก็ต้องไป ไวช้าบ่ฮู้ พระพุทธเจ้าให้เล็งเอาคือปัจจุบัน อนาคตก็ยังมองบ่เห็น หลังอนาคตที่ผ่านมาแล้ว บ่ต้องไปเว้าถึงนะ
ปีนี้บ่ลำบากคือเก่าปานใดนะปู่
ปีนี้บ่ลำบาก ปีนี้ คู่ปี 3 ปีให้หลัง บ่ลำบาก ย้อนเต็นท์มี สลาดขึ้นกว่าเก่า ปัญญาขึ้นกว่าเก่า
แต่ก่อนมีแต่กฎบ่
แต่กี้มีแต่กฎ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ยุคสมัยนั่นเด้ เขายังบ่ทันเฮ็ดมาเด้ ช่วงนั้นเขาบ่ทันได้เฮ็ดกันเด้ ผ้าเต็นท์ผ้าเติ้นมื้อนี้เขายังบ่ทันได้เฮ็ดกัน นักเดินใหม่ นักศึกษาใหม่ มันก็ลำบากไปธรรมดา คือครูบาอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นฮู้แล้ว
หลายเนาะ เท่าสิผ่านมาได้ แต่ผมติดตามปู่มาก็ 2-3 ปีก็ โอ้ย มีแต่แนวทุกข์แนวยาก พากันลำบากลำบน
สู้กัน สู้ไป สู้สักมื้อหนึ่งมันสิเกิดความดีเกิดขึ้น คนเฮาบ่ฮู้ก็สิมีผู้เห็น คนการฝึกจิตตะ คนเฮาบ่ฮู้ว่า ลางคนก็บ่ฮู้ว่านรกมี สวรรค์มี นิพพานมี คนเหล่านั้นสิสร้างแต่ความชั่วไว้ บ่เห็นความดีเลย แม้แต่เป็นมนุษย์อยู่ก็มีความลำบาก เพราะว่าเขาบ่ได้คิดว่านรกมีสวรรค์มี อีกคนบางพวกเขาได้ฝึกจิตตะมาก เขาก็ทำมาก เขาสิเห็นว่านรกมีสวรรค์มี นิพพานมี เขาเหล่านั้นสิฝึกจิตตะบ่อยมากที่สุด แล้วก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ก็มีความสุข แม้ตายไปโลกหน้า เขาก็รับความสบายในภพที่ละโลกนี้ไปแล้ว นี่แหละคือคำพระศาสดา
สิ่งที่ยากก็คือสิ่งที่ฝืนใจเจ้าของนี่แหละ มันลำบากแฮง
มันบ่ได้ฝืนใจ ตาบ่ลำบาก กายบ่ลำบาก จิตบ่ลำบาก นี่คือพระพุทธเจ้า